ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่ล่าสุด น้องหวานก็ได้ออกมาพบพวกเธอทุกคนแล้ว ปรบมือให้น้องหวานด้วย คือเอาจริงๆเธอที่ทำเว้นเนี่ย ก็เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความอวยนะ แล้วมันก็อวยจริง คือฉันน่ะ ปิดชิ้นแรกนะ น่าจะไม่ถึง สี่พัน แต่ด้วยความเคยชิน เฮ้ย มันต้องใช้ เอ สิบสอง อัน เคยชินกับเว้นเก่าๆ ฉันน่ะโดนล็อก A ใช่ไหมล่ะ ฉันก็เลยไปสุ่ม คือจริงๆอ่ะ A มันครบแล้ว แต่ก็ไปสุ่มจนให้ A มันครบ สิบสอง อัน ในระหว่างการเดินทาง มันก็ได้ A บวกมา คือฉันได้ A บวกมา สิบสอง อันน่ะ แล้วฉันก็ไปกดแลก พอไปกดแลกปุ๊บ เอ๊ะ มันใช้ มันใช้แค่ แปด อันนี่ นั่นหมายความว่าฉันมีแนวโน้มที่จะปิดสองชิ้น ฉันก็เลยโอเค ไหนๆ ก็ไหนๆ ไปต่อเลย ฉันก็ปิดสองชิ้นนะ โดยรวมแล้วเนี่ย ฉันปิดประมาณ หนึ่งหมื่น เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคเธอไปดูมาละ ฉันปิด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย หารกันแล้วก็จะเหลือ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งชิ้น ก็ถือว่าอยู่ในเรทที่ดีนะ เรทพอรับได้ เรทปิดหนึ่งชิ้นก็ถือว่าโอเค ปกติไม่ได้อวย ปิดสองชิ้นก็ยังเป็นเรทปกติไม่ได้อวย คือเธอฉันไปดูช่องซีสไตล์เมื่อวาน กว่าเขาจะปิดหนึ่งชิ้นหน้า มันยากนะ ซึ่งราคาของฉันเนี่ยได้หนึ่งชิ้นของเขาเลย ก็นะ ก็ถือว่าโอเค ไม่อวย คือจริงๆอ่ะมันอวยชิ้นแรกเธอ แต่ความดันทุรังของฉันน่ะ ที่คิดว่า เอ มันใช้สิบสองอันน่ะ ความอวยมันเลยหายไปเหลือเพียงแค่เรทปกติ ก็นั่นแหละเธอเวลาทำเว้นต้องเตือนสติตัวเองดีๆ บอกใคร บอกตัวเอง อย่าใช้ความเคยชินเป็นที่ตั้ง ก็วันนี้นะ ฉันจะรีวิวแปนก่อน ส่วนหลุมดำเนี่ยรีวิวคลิปถัดไปนะ ฉันก็จะเอาแปนมาเล่นกับน้องคีมุน มันค่อนข้างเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลย ความสามารถของแปน เมื่อเราก่อสร้างสามอาคาร มันจะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายมายังตำแหน่งที่ยืน ไม่แสดงผลเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝั่งตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีสองครั้งขึ้นไปในหนึ่ง turn มันก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บังคับลงเกาะร้าง เนี่ยเธอมันเหมาะกับคีมุนมากนะ แล้วถ้าใครมีออฟล็อกเมืองคูณแบบเนี้ย เรื่องเมืองแพงไม่ต้องเป็นกังวลเลย เมืองแพงแน่นอนถึงมันจะแพงช้าแต่แพงนะ มันเหมาะกับคีมุนน่ะ เพราะว่าคีมุนเป็นตัวใช้แปน มีความสามารถโดนในตัว แถมแปนมันมีความสามารถเสริมคือเนรเทศ ช่วงนี้การเคลื่อนย้ายนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนมันใช้การเคลื่อนย้ายค่อนข้างบ่อย การเนรเทศมันเลยไปช่วยดับมั่นคอมโบของฝั่งตรงข้ามได้ ก็ถือว่าตอบโจทย์กับคีมุนมากๆ ก็มาดูกันว่า แปนเนรเทศกับคีมุนมันจะเข้ากันได้ดีขนาดไหน ก็มาเจอกับเกต้านะ เป็นเกต้าอีโวไม่ใช่เกต้าสามวัน ฉันมาเล่นแผนที่อารีนาถ้าเขามีหลุมดำ เขาสามารถวางดักไว้ที่เกาะร้างได้นะ เดี๋ยวเกมต่อไปเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนไปเล่นแผนที่พวก multiverse มาส่องจี้เครื่องรางกันก่อนเธอ มี buff เหรอ อ๋อไม่ใช่เธอ เขามีจี้เครื่องรางเนรเทศเหมือนกัน วางไว้เกาะร้างเลย ขอเคลื่อนย้ายมาพื้นที่พิเศษ เนี่ย
กรุณาเลือกพื้น
เวลาจังหวะที่เราอะอยากจะลงเกาะร้างมันไม่ลงนะ ขอกระจายเมืองก่อนละกัน เพื่อให้เราเล่นง่าย
ผ่อนที่พัก สร้างแลนด์มาร์ค
เราได้เล่นเป็นคนแรกอะเธอ โล่ของเราสร้างเพียงแค่หนึ่งชั้น ขอทอย ไม่เก้าก็เจ็ด โล่ชั้นที่สองจะมาไหม โอเคเธอมาละ คือเขาไม่มีอะไรแก้นะ ต่อให้เขาเคลื่อนย้ายไปเกาะร้างลงกับดัก เขาจะไปเมืองที่แพงที่สุดของเรา การเคลื่อนย้ายของเกต้ามีนะ เพราะว่าเขามีรองเท้า super dimension อีกอย่างหนึ่งคือความสามารถตัวละคร การเนรเทศของเราดับมั่นเกต้าได้แน่ เขาไม่มีอะไรแก้ทางเหมือนเรานะ เราเนี่ยยังมีกับดักวางแก้
สอง
แต่เราอะก็ต้องยืนให้รอดเหมือนกัน ยังไงเธอจะเพียงพอไหม หมวกจะติดหรือเปล่า เคลื่อนย้ายได้นะ ถ้ายังเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นสีแดงอะต้องระวัง แย่เธอ นั่นไง นั่นไง ของจริงไม่อีกนิยาย
การป้องกัน
ทะลุ
ไม่นะ
แถมโดนดิสชาร์จ เนรเทศ ไม่มีผล ตัดจบเลย คุณพระ ทำกับน้องแบบนี้ได้ยังไง ไม่รักคีมุนตัวน้อยๆเลยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขารักแต่เกต้าเธอ โหดร้าย
รางวัล
ต้องกู้เหรอ
ไม่นะ
อุ๊ย ยังพออยู่ ยังพออยู่ แต่ครั้งเนี้ยน่าจะไม่พอบัตรเชิญติดด้วย ต้องหาออฟยกเลิกการเรียกมาด้วยมั้งเนี่ย แล้วเอฟเฟกต์ป้องกันอันตรายอะมันติดอะไรตอนนี้อะ มันติดตอนนี้แล้วไปกู้ทำไมอะทองยิ่งไม่มีอยู่ รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองจะขิดก็ไปกู้อีก
โอ้ยเกือบ
<laughs> หมวกไม่เคยรักฉันเลย ก็มาเจอกับพี่อดูบิดผู้พิพากษานะ ย้ายมาแผนที่ Neo Multiverse ละ
เล่นเป็นคนที่
ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาดูกันว่าพี่เขามีการเคลื่อนย้ายอะไรให้เราดับมั่นไหม ถ้ามีคอร์สขนาดนี้นะ ฉันว่าต้องมี สองจี้เครื่องรางกันเลย ชิ้นแรกเป็นไพ่ทาโร่กระต่าย ซื้อเอฟเฟกต์ผลกระทบมาเลย เขามีโดนการเดียนรองเท้า super dimension ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นหมวกใบพัด เขามีรองเท้า super dimension ในการเคลื่อนย้ายนะ ขอละ อย่าโดนทะลุหมวก แล้วติดเอฟเฟกต์ผลกระทบได้ไหม ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้รีวิวอีกนะ เหมือนเกมที่เราเจอเกต้าเลยนะ การเนรเทศเป็นศูนย์ ขอทอยสี่ก่อน ออกสองไม่เป็นไรเธอ เกมนี้เราไม่ได้เคลื่อนย้ายตอนเริ่ม turn วางกับดักไว้ที่ สองก่อนละกัน
ตาฉันแล้ว
กดคู่ติ๊กเบาๆทอยไม่สองก็สี่นะ
สอง
ลุ้นบัตรเชิญ ลุ้นเหาะเหินไปโจมตีพี่อดูบิด ประมาณนี้ละกัน คือพี่เขาไม่มีการป้องกันน่ะ มันโจมตีได้ค่อนข้างง่ายนะ ดูดหน้าหลังสามช่อง
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ฉันว่าเราต้องทอยห้าทำลายหมอกพี่เขา โล่เราไม่สร้างเธอ มันเล่นค่อนข้างยากนะ
เสี่ยงดวง
แต่เกมเนี้ยฉันคิดว่าการเนรเทศไม่ได้เห็น ส่วนแปนมันค่อนข้างที่จะแสดงผลได้ดีเลยนะ เปอร์เซ็นต์แปนมันก็แอบสูงอยู่นะเธอ ทำเป็นเล่นไป ถ้าใครมีออฟล็อกเมืองคูณแบบเนี้ยเหมาะเลย เอามาเล่นกับคีมุนเธอ มัน จะว่ายังไงดีอะมันเสริมความโหดให้กับคีมุนได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ พี่อดูบิดเปิดฉากโจมตีเราแล้ว วิเธอ ดูดพี่เขาไม่แสดงผล แต่ว่าพี่เขาเคลื่อนย้ายแค่
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ก็ โหดร้าย
ใช้การ์ดป้องกัน
นี่เกมนี้ไม่โดนเอฟเฟกต์ผลกระทบ โดนตัดการ์ดกูไป
ไม่นะ
ก็ไม่รอดอีก ฉันมีการป้องกันไว้ทำไม ไม่รอดเธอคิด
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
คิดเธอคิด พี่อนุบิดเคลื่อนย้ายโชว์ให้ดูก่อนได้ไหมพี่อนุบิดไม่เคลื่อนย้ายอีกอะ บังคับลงเกาะล้างไม่เห็นเลย
สร้างแลนด์มาร์คไม่นะ
น้องขอจากลาพี่อนุบิด
ดวงไม่ดีเลยวันนี้
ตรงนี้เลยละกัน
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
หมวกทะลุสองเกมติดไม่เกรงใจฉันเลยเอาล่ะเกมนี้เราก็มาเจอเจ้าแม่สถานะ
มาดูนะว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
เขา มีเนรเทศเหมือนกัน ฉันได้เล่นเป็นคนที่สองนะมาสองจี้เครื่องรางเขามีรองเท้านินจาโดน ดับมั่นเธอเจออะไรเจอแปนเนรเทศของเราดับมั่นแน่เขาจะเคลื่อนย้ายได้ค่อนข้างลำบาก อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นแปนลาดตระเวน บัตรเชิญกับดักใช่ไหม ใช่เธอชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นหมวกอาร์คชิล เกมนี้ต่อให้เขามีเนรเทศนะฉันว่าเราน่าจะโดนโซ่ตรวนก่อน เคลื่อนย้ายไม่ได้เหมือนเดิม
สร้างแลนด์มาร์ค
มาดูกันว่าแปนเนรเทศมันจะทำให้เขาเล่นยากมากแค่ไหน การหอกของเรามีจำกัดนะ แล้วเราก็จำกัดเขาเหมือนกัน สร้างโล่สองชั้นแล้วเหรอ ครั้งต่อวิถอยลงเกาะล้างเองเลยเหรอ
นะ
เอาแล้วเธอ เคลื่อนย้ายเริ่มเทิร์นไม่แสดงผลน่ะ การโจมตีของเราเสียจังหวะไปหนึ่งนะ สร้างสามก่อน
ตาฉันแล้ว
ทอยสองก่อนก็ได้
สอง
รอบต่อไป ทอยหน้าหลัง
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
หกหรือเจ็ดถ้าเจ็ดออกเก้าแย่ ขอเสี่ยงทอยเจ็ด
เจ็ด
เอ้า แล้วทอยพลาดอีกจะทอยถอยหลังดันทอยมาข้างหน้า น้ำตาน้องไหลเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
โอเคเธอได้โอกาสละ ต้องลุ้นเคลื่อนย้ายเริ่มเทิร์น ปัญหาคือ
มาร์ค
ลูเซียตัวเนี้ย เปอร์เซ็นต์มันเยอะ
แล้ว
ขอทอยสองก่อนได้ไหม โล่ของฉันมันไม่เหลือเธอ พยายามทอยเบิ้ลสร้างโล่ก่อน
ตาฉันแล้ว
ขอกดคู่สิบสอง เตะฝากตีนแมวสลายโล่
สิบสอง ที่ได้หนึ่ง turn
ทำได้ดีน้องคีมุน
ดวง
แปน ต้องติดโอเคแปนได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงดีเธอ ทอยหน้าหลังจะติดไหม
ตาฉันแล้ว
ขอกดขี้ทอยเจ็ด แต่โล่เราอะ ไม่สร้างเลยนะ คุณพ่อ ทะลุหมวกแต่เราดันไปทำลาย
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เกิดแล้วเธอปัญหาเกิดแล้ว โล่ของฉันไม่สร้าง เขาทอยเบิ้ลสิบสองเนี่ยโอกาสโดนโซ่ตรวนมาแล้ว โอกาสที่หมวกจะทะลุก็ตามมาติดๆด้วย ถ้าหมวกทะลุสามเกมฉันตัดจบรีวิวเพียงเท่านี้นะ ฉันพูดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังรอดอยู่เธอ ยังรอดอยู่ ฉันว่านะลูเซีย ดวงจันทร์เนี่ยเขาไม่เคลื่อนย้ายแน่นอนถ้ามันขึ้นการ์ดเตือนสีแดง แต่ปัญหาตอนเนี้ยฉันลุ้นอยู่ หมวกจะทะลุไหม เธอจับภาพนะ สองทับสองนะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล สร้างแลนด์มาร์ค
ได้อยู่เธอ ยังได้อยู่ เขาไม่เคลื่อนย้ายแน่นอน เพราะว่าถ้าเคลื่อนย้ายโอกาสลงเกาะล้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรอด
พักก่อนนะ
เขาตัดสินใจเธอ ทำลายไปเลย แต่ปัญหาเคลื่อนย้ายเริ่มเทิร์นของฉัน ก็ยังไม่แสดงผล ขอทอยสองก่อน ออกสี่เหรอ ลุ้นบัตรเชิญก็ได้อะ แต่โล่เนี่ย ไม่สร้างให้ฉันเลยเหรอ มาดูดได้ไหมเธอ หน้าหลังสามช่องเนี่ย หวังพึ่งการโจมตีทุกอย่าง โล่ทับถมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่า แปดสิบเลยนะ
สิบเอ็ด
วีแล้วเขา ออกสิบเอ็ดมาได้ คุณพ่อ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ของจริง สามเกมติด
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะตามฉันแล้ว
น้องร้องเลย น้องร้องเลย น้องไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไง จะเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปได้ยังไงเนี่ย ต้องยอมเสี่ยงมาทำลายป้ายสีไปก่อน แล้วต้องทอยสองให้ได้ เพื่อทำลายเอฟเฟกต์
ดับเบิลสอง
เธอ โหดร้าย โหดร้าย โหดร้ายกับน้องขี่บุญมาก มาดูดหน้าหลังสามช่องเลย
การไม่มาสำเร็จ
อย่าได้แคร์ เราต้องชนะให้ได้ถึงแม้บวกจะทะลุ เราเคลื่อนย้ายไม่ได้นะ
ฉันแล้ว
สิบ สิบสอง
สิบสอง
โอเค ถือว่า
เสี่ยงดวง
เราทำสำเร็จ
ไว้ใช้ที่หลังละกัน
ต่อไปนี้อย่าทอยลงพื้นที่พิเศษ ต้องรีดมาเบิลจากลูเซียให้ได้ ตอนนี้เขายังใช้การ์ดอยู่
ไม่มาสำเร็จ
วางหลุมดำไว้ ไม่มี มาเธอ เก็บลูกกวาดด้วยละกันเพิ่มเมืองแพงเพิ่มโอกาสการชนะ
การได้มาสำเร็จ
ใช้การ์ดไหม ต้องใช้แน่ๆ เราโอ้ทอยลงพื้นที่พิเศษไม่ได้
ตาฉันแล้ว
แปดละกันเธอถอยหลังนะ
แปด
ลุ้นเหาะ
การได้มาสำเร็จ
ได้เธอ
สุดยอด
ถ้าเหาะปุ๊บชนะเลย ต่อให้ไม่เหาะก็ชนะ
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แต่มันโหดร้าย โหดร้ายมากนะ บวกทะลุสามเกมเนี่ย ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวแปนเนรเทศ ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย